พม่าว่ายังไงครับพี่ยุทธเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีบอกนะครับว่าหลังปีใหม่ฮะ หลังปีใหม่จริงๆเหรอ
วันนี้วันที่ 12 หลังปีใหม่ตั้ง
ฮะ
18 วัน
เมื่อวานฟังหนักนายกไหนฟังสิ
คือมีการได้คุยทางท่าน ทั้งตานฉ่วยที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของที่เมียนมานะคะก็ได้มีการคุยกับทางทูตของเราเรียบร้อยที่นั่นก็คือว่ามันติดเรื่องของโปรโตคอลในการที่จะส่งออกมาแต่ว่าจริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าที่คุยล่าสุดก็ตัวดิฉันเองนะคะก็ได้มีการส่ง message ฝากไปทางท่านทูตที่นั่นนะคะว่ามีความห่วงใยและอยากให้ปล่อยตัวให้ได้เร็วที่สุดนะคะรัฐมนตรีจะมีการพบกันในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ค่ะจริงๆแล้ว process ของการปล่อยตัวเนี่ย ยังติดอยู่ที่ฝั่งที่เมียนมานะคะเรื่องของโปรโตคอลแต่เรื่องความปลอดภัยหรืออะไรเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะคะแล้วก็คาดว่า คิดว่าน่าจะหลังปีใหม่นิดหน่อยก็จะเรียบร้อยหมดทุกอย่างในเรื่องของเอกสารด้วยค่ะแล้วก็โปรโตคอลต่างๆค่ะได้มีการพูดคุยตรงนี้นะคะแล้วก็คิดว่ายังไงก็ตามในของรายละเอียดก็คงต้องคุยกันต่อค่ะแต่ในเรื่องของชีวิตความปลอดภัยของ คนที่ถูกจับไปทั้ง4ท่านก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
อ้าวนี่ฮะ หลังปีใหม่เลยเหรอ ฮะ เดิมคิดวันที่6ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ เดิมเลยอะ
จริงๆกระทรวงต่างประเทศน่าจะกดดันมากกว่านั้นสักหน่อยนะ ใช่ไหม
แต่ท่านก็บอกชีวิตความเป็นอยู่คนไทยทั้ง4ท่านไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
เอาเดี๋ยวก็ไม่งั้นเดี๋ยวครอบครัวเขาจากพังงาจะขึ้นมากรุงเทพนะ
ค่ะ อย่างที่เขาบอกไว้
เขาประกาศเอาไว้เนี่ย ใช่ไหม